รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเททองนำฤกษ์พระพุทธโลกนาถนาคาชัยบุรีที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ ที่บริเวณโครงการพัฒนาตามผังเมืองร่วมเมืองบึงกาฬอยู่ที่ถนนเขาเมาริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเททองน้ำเริก ด้านนายจุมพจน์วรรณฉัตรศิริผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะก็ได้กล่าวถึงโครงการพัฒนาตามผังเมืองร่วมเมืองบึงกาฬว่าจังหวัดบึงกาฬได้ดำเนินการเพื่อใส่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจุดเช็คอินหม่องใหม่ของจังหวัดบึงกาฬเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยพระพุทธโลกนาถนาคาชัยบุรีเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางนาคปกเก่าเสียนเนื้อทองเหลืองขนาดความสูง สิบหกจุดศูนย์เก้า เมตรฐานพระ แปดจุดเก้าเก้า เมตรค่ะหน้าตัก สี่จุดเจ็ดเจ็ด เมตรน้ำหนัก เก้าสิบเอ็ด ตันที่สิประดิษฐานไว้อยู่ที่อุทยานพระพุทธโลกนาถนาคาชัยบุรีถนนเขาเมาริมโขงหน้าเทศบาลเมืองบึงกาฬค่ะ
ครับ โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับโปรดประทานพระดำริขนานนามว่าพระพุทธโลกนาถนาคาชัยบุรีและกับโปรดประทานพรขออภัยโปรดประทานพระอนุญาตให้เชิญตราอักษรพระนามย่อออปนะครับไปประดิษฐานที่ผาทิพย์และประทานแผ่นโลหะทรงจานนะครับไป เททองน้ำเลิกจังหวัดบึงกาฬขอเชิญชวนเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคและเช่าวัตถุมงคลในการจัดสร้าง พระพุทธโลกนาถนาคาชัยบุรีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดถึงกุมภาพันธ์หกแปดนะครับที่สำนักงานจังหวัดบึงกาฬชั้นสองศาลากลางจังหวัดบึงกาฬและที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอโดยจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมหกแปดนะครับและสามารถรับวัตถุมงคลได้แต่หกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ